กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ออกมาเล่นนาอยู่ที่บ้านน้องดูพี่น้องเอ้ย นาที่เฮาซื้อไว้นั่นแหละเนาะ นาตรงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องให้อ้ายเฮ็ด ก็เลยว่า บ่ค่อยได้มาพี่น้องโดนๆมาเทื่อหนึ่ง เพราะว่าอัน บ่ได้มาประจำอยู่นี่นะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ว่าซื้อที่นาไว้แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยว่าปีนี้ให้อ้ายมาเฮ็ดเนาะ ซื้อได้สามปีแล้วแหละพี่น้อง ปีก่อนปีฮื้อก็พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะปีนี้มาปีนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดเอง ก็เลยว่าออกมาจอบเบิ่ง มาเบิ่งกันว่าปีนี้เพิ่นสิได้ข้าวจักกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปย่อกระทรงกระสอบซอยเพิ่นลง อันนั้นเพิ่นปั้น เรื่อยๆเนาะก็เลยแบบข้าวบ่หลายนะ แต่ว่าคน หลายอีหลี <laughs> เด็กๆลูกน้องเพิ่นหลายแฮง โอ้คนเบิ่งดีพวกพี่น้องคนจนเหลือข้าวเนาะ <laughs> แนวนี้บ่เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดคนน่ะเล็กคนละน้อยก็แล้วเนาะ คนหลายอีหลีน่าบ่ดอก หมู่เพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะ ฝนคือสิมาเลยล่ะ ได้พี่น้อง เพิ่นกำลังปั้นเนาะ เพิ่นปั้นไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่าอะไรเศร้าเจ็ดกระสอบหอบหอบก่อน รอบนี้หอบอ่าปิดจ็อบเลยเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้จักกระสอบ Bao Souk เดาเดาเด้อน่ะรวมเบิดก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สี่ห้าสิบสอบไปเลยเด้อ เพราะว่ามันเป็นนาภูเขาพี่น้องนาที่ Bao Souk ซื้อไว้นี่ มันเป็นภูเขาแหละมันบ่ค่อยแบบว่า มันบ่ค่อยงามหั่นนะ มันต้องเน้นปุ๋ยเน้นหยังเนาะ มันก็เลยต้องแบบว่า ถ้าใส่ปุ๋ยหลายนี่น่าจะได้หลายอยู่ แต่ก็เฮ็ดคันนาดีๆนี่น่าจะได้หลายอยู่มั้ง ฟู้ งัวบ่าวดอนพี่น้อง ซ้ำสิกินบุฟเฟ่เฟืองเนาะ <laughs> กินฟรีเลยเพิ่นว่า สบาย บ่ต้องยาก ຕອນນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງນະ ເພິ່ນປັ່ນ ພາກັນປັ່ນຈົນແລ້ວ ປີນີ້ໄລ່ ສີ່ສິບເທົ່າໃດກ່ອນ ສີ່ສິບເທົ່າໃດ
สี่สิบแปดสอบรวดเบิด
สี่สิบแปด ลุบลุบพี่น้องน่า
ลุก เป็นเขาว่ามันเป็นน้ำพันเข่านี่แหละ มัน
เป็นน้ำพันเก่าเนาะประมาณเนาะ
เป็นพันเข่ามันมันบ่ไร
แต่ละปีจะใส่เขายัง
แบบตอนเป็นใบตอนเป็นใบเป็นหยังหันตอนออกพ่วงออกมาหันงาม
เจ้าว่างละบ่นี่
คือหยังเนี่ยงาม
เออ
เจ้าว่างละบ่
แนมเบิ่งจะมาโอ้เจ็ดแปดสิบผู้นแหละ
อืม
แนมเบิ่งกับ
ปีกายนี่ก็ได้สี่สิบปลายเนาะ
พ่อ พอมันมาสุกแล้วก็แบบแบบมันมันมีมีดีบนะมันนะมีนี่ดีบลายเนี่ย
เออ
คล้ายๆว่าเขาตัวนี้มันเขาสูงแนวสูง
อืม
บ่คือเขาเตี้ยๆเด้งกันติ
ดังนะเสียง
อันนี้เลยบ่สิค้นเลยบ่นี่
เออคนคน
คนแล้วก็สิค้นขึ้นรถไว้พี่น้อง
เดี๋ยวสิคนขึ้นรถเฮามากก็บ่ได้บ่ได้ซอยหยังดอกพี่น้องซอยยืนเบิ่งเนาะคนมันหลายหลาย
ว่าสุกจับผ่อนเขาสองมัด
ก็กระจับพรเขาอยู่กระจับอยู่สองสามอัน
โอ้แมงแคงมาจับคอมแกนี่เสียบเว้ย
เอาสิคนเขาเมื่อแซ่บ่เมื่อยหน้าตรงนี้ บาซุกบ่ได้เมื่อยเนาะบ่คือหน้าแต่ละแต่ละปีมาซอยบาวดอนน่ะแบบเมื่อยแฮงเนาะหน้าเพิ่นตรงน่ะเพิ่นเฮ็ดหน้าแซ่เพราะว่าแต่ละปีเวลาเพิ่นเกี่ยวข้าวปั่นข้าวมีแต่บาวซุกกับบาวน้อยเนาะมาซอยปีนี้แบบหลายเป็นพิเศษหลายโอ้ยสิเหมาะให้บาวซุกไหม
สองครั้ง
เออคือสิจีเข็มบ่ส่งมัน
เอาไปเอาสองเมียมานุ่งหัวมาแต่สร้างอะไร
จะเป็นบ่มันนะ จีกิมไม่ส่งมันน่ะเนาะไอ้นี่ว่าแหละคำจีเอ้ย
ไปมาดไปมาดดอดกันกันมันบ่ได้ยิน
ไปที่ไทยดอก
ขึ้นขึ้นเทิงสอง
ขึ้นขึ้นไอ้ที่
กระสอบกระสอบหนึ่งไหลว่าสี่สิบโล
ห้ามกันห้ามกัน
พี่น้องซอยกันคนละสอบสองสอบก็ได้เอาเนาะเขาเฮาบ่ได้
อาชีพกับเนร
ເອີ ມັນແປວ່າຫຍັງ ອາຊີບ
ອາຊີບຮັບຈ້າງ
ອາຊີບຮັບຈ້າງ ພາສາລາວເວບໍ່ ເຂົາວ່າແມ່ນບໍ່
ຍ້ອນເລີຍງ່າຍທົກເລີຍບິ
ໄອ້ຊີເຂົາວ່າກະສອບເຂົ້ານີ້ໜັກກວ່າເຈົ້າບໍ່ຈັກເນາະ
ອາຊີບຮັບແນນແບຣນ
แป๊ะบางๆคือมาแป๊ะ
ກູພັນເມື່ອຄືນນີ້ວ່າຊິໄດ້
ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ເນາະ
ເສ
ມາສະຫຼຸບເຂ່າອອກນະແມ່ ບໍ່ ມຶງລູກ ຊີ ຊີ ມຶງລູກນອກຖກ
ນີ້ເຮົາຊິມາຖ່າຍຄລິບ ອ່າ ສາມອ້າຍນ້ອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ດົນນະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບນຳກັນ
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ
ເອົາໝວກອອກຕິ ຊິໂຊຄວາມຫຼໍ່ ໃຜຫຼໍ່ກວ່າກັນ
ບໍ່ດອນເລີຍຫຼໍ
ບໍ່ມ່ວງຫຼອກ
ອະໄລບໍ່ນີ້ເນາະ ມັນຊິເຫັນວ່າໃຜຫຼໍ່ເນາະ ເອີ
ໂອ້ ບັກນ້ອຍແອັກເລີຍຮະ
ວ່າຄັ້ງແລກໃນຮອບຫຼາຍປີເນາະ ເຮົາມາຖ່າຍຄລິບ
ແມ່ນ
ນັ່ງເວົ້ານຳກັນຈັ່ງຊີ້
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີໂອກາດຊິໄດ້ພໍ້ກັນເນາະ ເອີ ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໂອກາດຊິໄດ້ຖ່າຍນຳກັນ ນະພີ່ນ້ອງເນາະ
ຖ່າຍ ເນາະ ເອີ ຮູ້ສຶກວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດບ່າວໜ້ອຍ
ລາຍການມັງນັດຖະຫຼົ່ມຕິ
ຊິເປັນຈັ່ງໃດ
ສາມອ້າຍນ້ອງພີ່ນ້ອງ
ປົກກະຕິກໍໄປນຳກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປຂ້າວພຸ້ນກໍໄປກິນເບຍນຳກັນຕະຫຼອດ
ອຸ້ຍ
ເອົາແຕ່ຂ້າວເຂົາຊິເນາະ ໄປຫາໄອ້ເຜິ້ງນີ້ນະ
ແມ່ນບໍ່
ໄປນຳກັນຊະໃໝ່ເນາະ
ສາມຄົນເນາະ ສາມອ້າຍນ້ອງພີ່ນ້ອງ ໄປນຳກັນຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຕ່າງຄົນຕ່າງອັນນີ້ເນາະ ຕ່າງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປນຳກັນ
ໜ້າທີ່ໃຜມັນ
ບໍ່
ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປຖ່າຍຄລິບ
ບ່າວນ້ອຍນີ້ມາຢູ່ຢູ່ ບ່າວນ້ອຍນີ້ມາປະຈຳຢູ່ນີ້ຢູ່ ບ່າວສຸກນີ້ບໍ່ໄດ້ສູ່ ໄດ້ມາ
ບໍ່ຄ່ອຍ ໄດ້ມາ
ບໍ່ສູ່ໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າ
ນັ້ນ
ອີຫຍັງ
ມັກຄົນລະແບບຫັ້ນນະ ບາງເທື່ອໄອ້ສຸກລາວກໍບໍ່ມັກແບບຄົນຫຼາຍໆຈັ່ງຊີ້ນະ
ເອີ
ມັກແບບສ່ວນຕົວໄດ້ກວ່າເນາະ
ສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນສະໜິດກັນກວ່າກວ່າບ່າວສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ
ຫອຍແມງອີຫຍັງເຄີຍມາຕອມ
ສະໄຕໜຶ່ງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາຫັ້ນນະ
ມີແຕ່ຂ້ອຍສະບາຍກວ່າໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສຸກກໍຊື້ດິນ ຂ້ອຍເຮັດນາເນາະ ບ່າວນ້ອຍກໍຊື້ອີກທັງເທິງນີ້ ໂອ້
ໄປ
ຮະ ຂ້ອຍກໍ ໂອ້ ສະດວກສະບາຍເລີຍ ລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ຂ້ອຍເນາະ ລ້ຽງປູລ້ຽງປາ ເອີ ສະບາຍບັດນີ້
ຢູ່ກັບລູກກັບເມຍເນາະ
ນາກໍ ໂອ້ ທີ່ດິນບາງທີພຸ້ນ ລົດໃຫຍ່ເຂົາຄົບຊຸດ ສະບາຍ
ເຂົ້າລາຍການເດີ້ ມາທີ່ໄອ້ນ້ອງກັນຊອບຄອຍ
ດອນເປັນອ້າຍກົກພີ່ນ້ອງ ອ້າຍລ້ຽງບ່າວສຸກ ຫຼືບ່າວສຸກຕົວກາງ ນ້ອຍໆລູກຫຼາເນາະ
ແມ່ນ
ເອີ
ຕອນຍັງນ້ອຍສັ່ງສັ່ງ
ສັ່ງ
ເປັນແຕ່ສັ່ງ
ກັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຕະກີ້ຕະກີ້ຂ້ອຍຕີບ່າວນ້ອຍຍາມໃດຫັ້ນ ບ່າວດອນກໍສັບບັກກອຂ້ອຍໄດ້ກັບໄອ້ວັດນະ
ຕີ ແຕ່ສຸກຕີມັນກໍນ້ອຍຍາມໃດ ຕີ
ບັກກອປົວປົວປົວຕະກີ້ເນາະ
ໄວ້ແຕ່ເນາະ
บ่ตอนยังน้อยไผก็บ่ได้ฮักข้อยแหล้วพี่น้องฮักแต่บ่าวน้อยเนาะ
ให้ไปตีมันเจ้าเฮ็ดในบาดอนโอ้เจ้านี่เนาะ
บ่าวน้อยเป็นลูกหลานบ่าวสุกตียามไหนนี่อ้ายก็ตีบ่าวสุก
ก็ฮักกัน
เอื้อย เอื้อยก็
ตอน
เดียว
ตีบ่าวสุกเนาะ
ตอนยังน้อยเด้แบบเฮาบ่จักอีหยัง
แต่ว่าน้องมันเล็กน้อยเนาะก็ต้อง
แม่นั่นแหละเขาก็แพงเนาะ
พอใหญ่ขึ้นมา
แพงน้อง
กูก็เลยมันใส่มันเหาะมือนี่ ซับประกอบมันจักหวาดเนาะ
ใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้เครียดกันบ่ได้สร้างกันมีแต่ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้อง
เออมีหยังก็
แม่น
อยากให้กันได้อยากให้กันดีเนาะ
เนาะ
คือบ่
คือนะ
เออ
ทางนี้ทายผู้ส้มเด้อทางนี้เด้อ
ระวังกัน
เออ
ทางนี้ฮะ
พี่น้อง
ก็ดี
มาเบิ่งรายการมันขาดค่าล่ม
นางเมืองซ้ำไอ้น้องออกข่าว
เดี๋ยวนี้ก็ สถานะชีวิตแต่ละคนก็ถือว่า
อืม
ดีขึ้นแน่เนาะ
แค่แน่เนาะดีขึ้นยังแต่หมอน้อยๆได้เฮ็ดอายุอยู่เนาะ
ย้อน ย้อน Bao souk เนาะเป็นคนนำผ้าพี่น้องเฮ็ด YouTube YouTube
ไอ้ดอนนี่ก็เบิดห่วง
เป็นเป็นคนนำผ้า
ยังแต่บ่าวน้อย
ห่วย ยังยังอยู่ได้เฮา
ยังยังห่วงอยู่
ยังหมอนี่
ห่วย
ยังห่วงอยู่
ขาดเกินไปก็
ลูกเมียก็มีอีก
ยืนมาซอยกันได้ไร
แบบว่าเอาชีวิตรอดได้หั้นนะว่าถึงขั้นว่า
โอ้
มันก็
อันนี้
เออ
สิให้เลยได้น่าฟืนนี่ก็ให้เจ้าเลย
หมอ
โอ้ยก็อย่าฟ้าวเฮ้ยชีวิตยังบ่ทันได้อันนี้อีก
เออ
อย่างน้อยก็ให้กันมี
มันเจออยากมาอยู่ว่ายังไงดิ
ทุกอย่างเด้อซะเนาะจังน้อยว่าเว้าเพิ่
อืม
โอ้ยพวกซุกมันเป็นคนใจกว้างอยู่ดอกแต่ว่ามัน
นๆไปบัด เอาบัดเทื่อทางหน้าเฮาตกทุกข์ได้ยากจังน้อยว่าเอาผัดว่าสิว่าเครียดกันเด้ออ้ายเอ้ยน้องเนาะ
แม่นแหละ บ่เอาหรอกเอาเอาเขาก็บ่เออให้เขาก็บ่บ่เอาหรอก
มีแต่ว่า
อืม
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไป
มันเห็นใจอายเนาะวันนี้
บางที่คันเฮาได้ดิบได้ดีเนาะเออเฮาก็สิเป็นหยังเนาะยกให้อ้ายให้น้องตัวเองเนาะ
เออ
คันได้ดิบได้ดีแต่ว่า
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออ
อนาคตไผสิไปฮู้ว่าเทื่อมัน
อยู่ดีไม่แห้ง
แบ่งคนละ
ตกทุกข์
เนาะ
ครึ่งเด้อ
ได้ยากเด้อซั่น
แบ่งคนละครึ่งกับไอ้ดอนกับของข่อย
บ่หนากูสิให้มึงเฮ็ดหยัง
<laughs> ว่าได้รีบได้รีให้เอื้อยเนาะ
บอกว่า ผู้ใดบอกบ่ฟังเขาบ่ให้ดอกเออเนาะ
นายก็ฟังความมาแน่คำได้กับพี่แต่
เออบ่ฟังความอ้ายจักเทื่อ
ฟังความได้บัดนี้
จะมาเป็นน้องแล้วเห็นมาอยู่
อีหยังอะนะ
เขาว่าจะปั่นลิ้นในพังเหรอ
ตะกี้สิแม่นหยังอ้ายพาไปไสก็เฮ็ดเฮ็ด ดังเป็นผู้แสนวิวตะกี้อ้ายพาไป
ก็ย่อมันตีหน่อยพวก
มานี่อ้ายชวนบ่อยากไป
พนังตะหมอบอยู่
ก็แม่นั่นแหละก็บอก
ขอโทษสิว่าลูก
อ้าวตะกี้ก็แม่นแต่ว่าเนาะ
ขอโทษ
อ้ายพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดเฮ็ดคลิปนั่นเฮ็ดคลิปนี่โอ้แสนวิว
ขอโทษด้วยไอ้ซุปก่อนด้วยคำเนี่ยมันซึ้งเลยเนี่ย
เขาแฮงมักเบิ่งเนาะอ้ายน้องตะกี้เด้แต่ข้าวช่องเก่าพุ่นแหละพี่น้อง
ได้
แม่นแล้วเดี๋ยวนี้ยากๆแน่
เออ
YouTube YouTube ก็โอ้ลำบากหลายหาเงินหาคำพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้ก็เออ ต่างคนต่างไปแฮงบ่มีไผเบิ่งซ้ำพี่น้อง
เนาะ ทางนั้นก็มีแต่แก๊สหนึ่งแก๊สหนึ่งเลย
ขอโทษอ้ายนะแม่หน่อย ขออ้ายไอ้ซุปคอยขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้อไอ้สุกเด้อ
คอยขอโทษว่าดู
ขอขอโทษ
จากจากใจจริงวะนี่
ไอ้ซุกน้ำตีไอ้ซุกคอยขอโทษเด้อ
เอ อ ไม่กับ
ว่าดู
สไตล์มัน
สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ
สไตล์
เออ
พี่น้องเนาะ
เกินเลยมันอยากแค่แค่ได้ว่าคำนี้ออกมาเนาะ
เออ
ให้ได้จะไหน
เออ
หาวที่หน่อยหาวให้น้ำตาออก
แต่ละมื้อจักสิถ่ายคลิปจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยก็พอดีคันพอดีมาอยู่กับ
คันมีกิจกรรมเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ก็เออพอแล้วมาเฮ็ดมาซอยกันอยู่พอแล้วมานี่
อันนี้นี่ เออกิจกรรมแต่ละคน แม่น
แต่ว่าตกแรงนี่ว่าสิพากันปลูกผักปลูกหยังอยู่นี่นี่
ปลูก
ปลูก
เสสวนได้ก็
บักโม่เนาะเออ
ซื้ออันนั้น
เออปลูกมักโม่หั่นน่ะดอน
เฮ็ดเกษตรน่ะนะซื้อทีมงานขี้ข้านการเกษตร เฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดอยู่นี่บ่
ซื้อนะ
เออนี่เด้ฟอกงัวอันพุ่นพอดีเด้
สิปลูกแตงแล้วก็ มีตู่มีพอดีได้ฮะ
สามให้ผู้หัวเหี้ย
บ่เข้มแฮง
เขาว่าเขาเคยมากิน
ก็มี
สาวมะม่วงหวานสื่อสวนกันได้
บักโม่ได้อยู่นี่ ตะกี้เขาปลูก
เอาผู้สาว
สวน
เพราะ
สื่อสาว
บักโม่
น้ำในก็มีเบิดแหละ
สองสามคน
แต่ข้าวเฮียนเขาปลูกอยู่นี่
มองนั่งไว้ที่
โอ้เนาะ
ตามธรรมศาสตร์
อ่ะ
อืม
เลยนี่มอง
เคยลอง
แล้วก็
ไม่
มากินอยู่
เปิดให้ คนมาซื้อนักเรียนมาซื้ออิหยัง
นักเขียนเขาเขามากินเป็น
พื้นที่
จังซี่
เออ
นี่มันเหมาะสม
ตลาด
โฆษณาให้
อยู่
ตลาด
นักเขียนมากินเนาะก็ได้คอนเทนต์หลายแล้วเนาะ
แม่น
ตลาดมืด
จะว่า
คน
เห็น
เขาอยาก
ก็เบิ่งแล้วฮะ
เขาเขาประกาศขายจะมาเขาอยากให้
ใหญ่แล้วบอก
ก็เฮาก็เอาน้ำคงน้ำแข็งน้ำเป๊ปซ่งเป๊ปซี่มาขายเนาะ
ให้น้องให้นุ่งมาซื้อ มัน เหมาะสม
แบบว่ากินบักโม่กินน้ำกินตำส้มก็ว่าไปเนาะอยากขายตำส้มก็ขาย
เคยมีอยู่เขาเคย
น้ำส้มนี่ยากยากเลยสุกเขาเห็นเข้ม
ได้เลย บ่แบบว่าบ่เฮาเฮ็ดสวนบักโม่น้ำเฮาก็แบบว่าเขามากินบักโม่เฮาก็ขายน้ำบ่มีตำส้มขนมบ่จังซี่
เออว่าผมก็เลยนะ เอาสาวพีอาร์จากช่องสามคนอยู่บนเนาะ สาวมงเมื่อวานสื่อก็ได้เป็นงาน
เดี๋ยวพี่น้องเขาปีนี้ก็ได้สี่สิบสอบเนาะหลายบ่หลายปานใด
สี่สิบแปด
ได้สี่สิบแปดสอบ
สี่สิบแปด
ปีหน้าจะว่ากันไหม
เฮาซื้อหน้าสามปีบ่เฮ็ดมาในสามปีบ่สี่
โอ้ สี่เลยนะนี่
ปีนี้ปีที่สี่
สี่เทื่อเลยได้ ท่านเด้อปีปีแรกหัน
ปีแล้ว
พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดปีแรกบ่
ปีแรกกูเฮ็ดได้เศร้าสอบเออปีที่สองอีพ่อเฮ็ดไหลหกสิบสอบปีที่สามบางอย่างนี่เด้ไหลสี่สิบสอบปีที่สี่นี่
มึงเฮ็ดบ่ เออ เออ สี่สิบแปด
นี่สี่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สู้อีพ่อบ่ได้เลยแต่พ่อมันมาสู้ผู้เฒ่าบ่ได้เนาะ
เออแม่นกว่า
พ่อเฒ่า
เออ
มันแหละ
พ่อเฒ่าว่าดอนมาเฮ็ดเนาะปีที่สองนั่นแหละ
สิบลูกเคยกับพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อเข้าบ้านเนาะ
อืม
เจ้านั่นบอกว่าใจเย็นใจเย็น
บ่เฮาก็ค่อยๆปรับไปเด้อันนี้เคยใหม่อันนี้
มันจะพอเท่าว่าแล้วบาทโอ้ยเจ้าเลย
กำลังมาเฮ็ดใหม่หั้นนะพี่น้อง
อืม
เนาะ
ตะกี้บ่บ่าวดอนเพิ่นหากันย้ายมาอยู่กับเมียเพิ่นวังปีสองพันยี่สิบอ่ะ
อืม
สิบเก้า
สิบเก้า
พอแล้ว
หาก็หาหกปี
สองพันสิบแปดสองพันสิบเก้านะสองพันสิบแปด
บ่ว่าเฮ็ด YouTube ใหม่ๆตอนน่ะฮะ
โอ้ช่วงเฮ็ด YouTube บ่
เอ้ย
มั่วน่ะขอยมาแต่สองพันสิบแปดโอ้เออตอนน้ำท่วมใหญ่เด้ตอนน้ำท่วมปีสองพันสิบแปดแต่ว่า
เอ้ย ตอนสองพันสิบแปดเนาะ แต่ก็
น้ำท่วมสูงๆหั่นบ่สิบแปดสิบเก้า
เออตอนนั้น
บ่ว่ามาสองพันสิบแปดนะมาอยู่ฮะ
หั่นแหล้ว เออ
ที่เพิ่นมาอยู่นำเมีย
สองพันสิบแปดสิบเก้าน้ำท่วม
เออ
ใหม่ๆก็ไปเฮ็ดนาอยู่พุ่นพี่น้อง มาบัดนี้ตะกี้บ่ทันได้เฮ็ด YouTube สำนักเนาะตะกี้เนาะ
อืมมาทันเฮ็ด
ตอนมาอยู่นำเมียใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็มาเฮ็ด
เฮ็ดจังไดยังไปจอหน้าไม่ลูกเป็นปี
เออ ตะกี้ก็ขอไปเฮ็ดให้ปีใหม่ก่อนเฮ็ดน้อยๆก่อนไอ้ดอนคนสุดท้าย
คอยพวกนี้
เออ
เป็นปีไหนเป็นปีหมดแล้วเฮ้ยเขาจะตั้งก่อน
เฮ็ด YouTube ฮะ ข้อยได้เงินเป็นปีเนาะเฮ็ด YouTube ฮะได้เงินเป็นปีจังมาเฮ็ดให้บ่าวดอน
เพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นซื้อโทรศัพท์ไปเนาะขายข่อยเนาะพี่น้องมาสุก
เออตอนเริ่มอิดเนาะ
เงินเพิ่นเองซื้อโทรศัพท์ให้ข่อยโอ้ผมก็ดีใจเนาะ
ຊື້ໃຫ້ນ້ອງຄືນໃນທີ່ນ້ອງອີກໄດ້ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
โอ้ยนี่ก็จะแตกไม่ได้
ເອົາແບບວ່າໂອ້ຍ
แพงอยู่เลยนี่
ໄດ້ແລ້ວหนึ่งหมื่นวิวหาคนเบิ่งหาไปแม่
โอ้ยนะ
อยากได้แต่หมื่นวิว
หนึ่งหมื่นเดียวเด็กก็ได้แต่หาหกเหรียญหนึ่งสองไปอ่ะ
ເອົາແບບວ່າໂອ້ຍເຫັນນ້ອງເຫັນນ້ອງຊາຍກູຍັງຊື້ໂທລະສັບ Oppo ໃຫ້ເຮົາແຕ່ກີ້ຊື້ iPhone สิบเจ็ดให้น้องก็น่า
ขายข้าวเบิดหน้าก็บ่พอไอ้ดอนว่า
ขายเขาวัดหน้าก็บ่พอ
อยากได้โนเกียไข่ในดอกอันนี้อยากได้ไอโฟนสิบเจ็ด
บาดอนก็ซื้อให้น้อยๆก็ซื้อให้เนาะแต่ว่าส่ำใด
อืม
ความกูฮักมึงหั่นนะน้อยๆตะกี้
คักนะ ปั๊บบักซิก
ขอบใจ
เออมึง
ปั๊บ
เด้อ
จะว่าส่ำ
บักซิก
ขอบใจไอ้สุกหลายๆ
ใด ตะกี้บ่เงินเดือนของเดือนทำอิฐสองหมื่นกว่าหมื่นกว่าข้อยก็ซื้อให้เพิ่นมึงแน่โอ้มีเงินพอดีเขายังซื้อให้เพิ่นตอนยังตอนเฮ็ด
เออก็บ่คิดเด้อ
YouTube ใหม่ๆเฮ็ดช่องให้เพิ่
เนาะ
เออ
นตะกี้ได้ไปซื้ออยู่ปากเกตตะกี้แล้วอืม
จำอยู่ แบบ เดี๋ยว บัดได้อัน
มึงซื้อ iPhone สิบเจ็ดให้กูบ่
บ่ลืมบุญคุณแต่ว่าให้มันแบบ
บ่บ่ได้ทวงบุญคุณแต่ว่า
ผ่านวิกฤตก่อนเนี่ย
เฮาเล่าเรื่องตะกี้หั้นนะ
แม่นั่นแหละพี่น้อง
เรื่องที่ข่าวตะกี้บ่แม่นเฮาสิแบบว่ามาทวงบุญคุณอ้ายเอื้อน้องตัวเองนะพี่น้อง
ได้
ดอกไปสิ
<laughs> ดีใจนั่นแหละ
ความว่าอ้ายฮักน้องฮักอ้ายเนาะ
พี่น้องเอ้ย ซื้อตอนนั้นก็เป็นไรเป็นหมื่น
ตะกี้ส่ำใด
โทรศัพท์บ่
หมื่นหกบ่ตอนน่ะ Oppo Reno สองน่ะ
โอ้
พากันไปไทยนึงพาไปซื้อนะโอ้ดีใจบ่มีคนซื้อแต่ว่าเออบ่ได้อันนั้นเอาเงินคนอื่นแต่ว่า
พากัน เอาเงินตัวเองเงินได้ YouTube เดือนทำอีทตอนนะฮะเดือนที่สองแล้วก็ทุ่มแล้วนะความว่าเอออยากให้น้องเฮ็ด
สวมแว่นแล้วได้
YouTube หั้นนะว่ามันได้เงินตะกี้เนาะตะกี้ก็มาเฮ็ดให้น้องแล้วก็เฮ็ดให้สาวปีใหม่ตะกี้โอ้ยตะกี้ความว่าฮักนุ่งฮักน้องฮักญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย
คักนะพาสุ
เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะแล้วก็ให้ว่า
<laughs> แม่ว่าสู่
แม่นแหละคนอื่นเขาบ่ได้เฮ็ดให้เด้อคนอื่นเขาบ่ได้เฮ็ดให้เด้อ
โอ้ย ข้าสันบ่าวดอนนี่มันมีทุกวันนี
แม่นแห้ละ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ่นแหล้วเด้อเออ
ข้อยก็สิยังต้องต่อต้องต่อยแถวนี้แหละ
เออ
มีหยังก็เฮ็ดไปเด้
เนาะ ตะกี้
พอได้เฮ็ด YouTube ก็ใครแน่เนาะ
อืม
หมู่ได้กินซีนเฮาก็สิได้กินซีนคือเก่า
เออ
เดี๋ยวนี้ได้ใส่หัดแว่นดำบ่เนาะ
เนาะ
มาตื่นถือเลขตอนไหนก็พอดีพออยู่พอกินเนาะ
เออก็พอดีถือเลขก็พอดีได้รถคันหนึง
เออ
เออเดี๋ยวนี้ก็สิกลับเข้าสู่ร่องเริ่มแล้วบ่จัก
YouTube YouTube แบบบ่เป็นไปเป็นมาพี่น้อง
YouTube มัน มันบ่ได้เงินอีดีเดียวนี่พี่น้องเอ้ย
มันดรอปมันบ่ค่อยดรอป
ไปเบิ่งคลิปพวกเฮาก็ซอยเบิ่งคอยซับสนับสนุนซอยเบิ่งโฆษณาพวกเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันมันบ่คือแตะกี้ได้ YouTube
อืม
เนาะโจเฮ็ดทบิดนี่โอ้แบบคนเฮ็ดบ่หลายชะนี้คนเฮ็ดหลายเดี๋ยวนี้
แม่นเดี๋ยวนี้คนเฮ็ดหลายพี่น้องจังว่า
ยูทูบเบอร์ได้เนาะ
มันจะเปลี่ยนเนาะ
เออ
อยากให้พากันตั้งใจเฮ็ดเนาะให้มันได้คือเก่าหั่นแหละ
อืม
คือเดี๋ยวนี้ก็น้อยๆกับตะกี้วิวดีเป็นดีมาก
ก็เลือกบ่ได้เลยคือใส่เน็ตใส่รักเก่า
บ่ค่อยได้ลงคลิปบัดนี้มันก็ drop ลงพี่น้องเอฟ
ตัดเงินสามพันก็ยอม
ซี ก็มันบ่ค่อยขึ้นฟีดหั้นนะ
แถมก็ได้ส่องขึ้นมาใหม่อีก
อืม บ่าวสุกบ่เว้าหรอกวิวน้อยอยู่บ่าวสุกหั่นแต่ว่าบ่าวสุกลงตลอดพี่น้อง
ก็เริ่มเลยได้ลงทุกมื้อเลยได้ผ่าน เอ้ยสิพยายามลงทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
อืม ก็อยากให้อ้ายน้องตัวเองได้คือเจ้าของหั้นแหละเนาะ
เฮ็ด
อืม
จังบัดตกทุกข์ได้ยากมากก็เพราะได้ว่ากลุ่มตัวเองหั้นนะ
แม่
อีหลีเด้อเด้อบัดต่อไปเอาสมมุติว่ามีน้องผู้เดียวเนาะลำบากหั้นนะ
อืม
ก็อ้ายนุ่งก็สิทิ่มบ่ล่ะเนาะก็ต้องไปซอยน้องตัวเองคือเก่าบัดนั้นมันก็ลำบากเออ
เออคันเรามีเงินแม่นไปลูกไปเอาลูกเอาเมียมันก็สำบาย
อืม
เนาะที่ว่าเฮามามีดินตัวเองเนี่ยมาเฮ็ดเรือนอยู่เอาลูกเอาเมียมาอยู่พี่
แม่นหั้นแหละ เออ
ดินตัวเองสำบายบ่ต้องไปอยู่กับผู้อื่นสำบาย
เมียมาตกทุกข์ได้ยากบ่เอ้ยอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮือนอยู่นี่อยู่ไปคันเฮาเออเฮาได้มั่งมีต่อไปหั้นนะบ่ได้มาอยู่ดอกนี่สิมาอยู่หยังบางทีเฮาอนาคตเฮาดีหั้นนะแต่ก็ว่าก็อนาคตก็บ่มีไผรู้เนาะบางเทื่อก็ตกทุกข์ได้ยากคือเก่า
อืม อืม เออ
ไอ้เฟิงนางคำเกมบ้างจึงนะ
เบิ่งสามอ้ายน้องพาลง
เออเว้าเรื่องอันนี้ดอกพี่น้องเว้าเรื่องอดีตเว้าเรื่องอนาคตเนาะ
ซื้อคลิปสามอ้ายน้องพาลง
อืม
อยากให้อ้ายเอื้อน้องตัวเองได้ดี
อย่าลืมเด้อคันเวลาหาบดอน
อืม
สองแก๊ส
ก็ยังแต่บ่าวน้อยพี่น้องบ่ทันได้
อืม
เป็นฝั่งเป็นฝา
เอาเมียอยากเป็นฝั่งเป็นฟ้ากันดิ
เออ เออยังบ่ทันได้กุ้มตัวเองอะนะพี่น้อง
ถ่าย ปีหน้าไปฮื้อ
ถามว่ากุ้มตัวเองก็กุ้มอยู่ว่าพอสุดเดือนส้นเดือนหั้นแหละมันก็ตามชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเนาะแต่ว่าเขาเว้าถึงอนาคตเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็บ่ทันมีหยัง
ถ้าได้เมียบ่จัก
ไปเอาอีจักกะแล่นหั่นทางหน้าทางเข้าบ้าน
เออก็สิไป กำลังพยายามอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังพยายามสิ
อืม
ลงคลิปทุกมื้อเฮ็ดคลิปทุกมื้อ
ลงซุมื้อถ่ายหยังก็ถ่ายไปโลดไอ้เผิงนั่งขี้ก็ถ่ายแล้วโลด
ถ่ายแล้วสิไปลักนางครับนางถ่ายเขาเขาขี่บุคุดคุม
เห็นเป็นตัวสั่ง
เออเดี๋ยวนี้มีแต่คนกลับมาดูแหละพี่น้องเออก็ดีใจนำเนาะไปก็เริ่ม
อืม แล้วจะว่ามาอยู่หน้า
มีไฟแล้วบัดนี้
มาอยู่หน้าเขาคือจะว่าไผก็คือจะว่าจับกล่องขึ้นมาถ่ายไผก็คือจะว่าจับกล่องจะมาคักเลยเนาะ
อืม
อยากได้เงินเดือนพันเหรียญ
แบบมันแบบมีความกระตือรือร้นหมู่ก็ถ่ายไม่รู้ก็ถ่ายกันนะเนาะแบบเออ
อืม
เออ
มันแน่นอนไหน
บ่น้อยนะคือกันวะ
เออ นี่หมู่ก็ยังเบิ่งนะเนาะเออก็ยังเบิ่งไหนเออยังคือก็สี่ห้าพันวิวก็ยังเบิ่งเนาะ
เออเขาก็เบิ่งอยู่ อย่างน้อยก็ถ่ายคลิปถ่ายให้มันยาวๆมันจั่งได้เงินเพิ่นถ่ายมีแต่สิบนาที
สิบนาทียังบ่ได้ลงประมาณสิบแปด
สิบแปดหา
ถึง
แต่ว่าสี่เดือนหาเดือนสิบนาที
ซาว อืม
อืม
มีโชคลาภได้ฮะ
ไปพี่น้อง
เกียร์ตกใส่
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ได้มาเว้านั่งเปิดใจกับอ้ายกับ
ไป
เกียร์
น้องตัวเองเนาะเว้ากันที่แหละซื่อๆเนาะพอได้ให้เพิ่นรู้โต
อืม
ຮູ້ໂຕແລ້ວບໍ່ບັດນີ້
ຮູ້ແລ້ວ ກຳລັງພັດທະນາຢູ່ນີ້
ເອີ
<laughs> ກຳລັງ
ພະຍາຍາມ
ພະຍາຍາມ
ອ້າຍນ້ອງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເວົ້າກັນດອກພີ່ນ້ອງ ດົນ
ມັນເປັນອາຍໆພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ມີໃຜລະເວົ້າກັນດອກ ໃຜຄືກັນເດ້ ອ້າຍນ້ອງບໍ່ໄດ້ມາເວົ້າຊ້ຳຕໍ່ໜ້າກັນດອກ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັນ ແຕ່ວ່າແຕ່ກີ້ເຮົາເວົ້າກັນໄດ້ເດີ້ ໄປໃສເຮົາກໍໄປນຳກັນ ຊວນ
ນັ້ນກໍແຍກຍ້າຍ.
ແຕ່ພໍໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເວົ້າກັນ.
ຂ້ອຍບໍ່ອາຍ ຂ້ອຍຟັງຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
ເອີ ຄືບ່າວດອນນີ້ບໍ່ນີ້ດອກ ສຳຄັນຄືບ່າວສຸກກັບບ່າວນ້ອຍເນາະ.
ອືມ
ບໍ່ຄ່ອຍອັນນີ້ ບ່າວນ້ອຍນີ້ເພິ່ນກໍຊິສະໜິດກັນກັບອ້າຍດອນ ແບບເອີເວົ້າກັນອັນນີ້ ແຕ່ກັບບ່າວສຸກເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອັນນີ້ເນາະ.
ມັນຄົນລະແບບວ່າສະໄຕມັນຕ່າງກັນ. ເອີ
ແບບວ່າມັນຄົນລະສະໄຕກັນ.
ເຂົ້າຂ້າງບັກສຸກເດີ້.
ເວລາບອກມັນກໍຈະອັນນັ້ນອັນນີ້ນະ ເຮົາພັດເປັນຄົນແບບວ່າ ບອກບໍ່ເປັນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເວົ້າແບບເວົ້າແຮງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດບໍ່ ນ້ອງກໍເລີຍແບບບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຟັງເນາະ.
ແຕ່ເວົ້າແບບຈຸກໆ ເວົ້າເອີຍມີຄືຫາຍ ມັນມັນກໍມັນກໍບໍ່ຢາກເວົ້ານະເລີຍ.
ເອີ
ເອີ
ແບບບໍ່ຕ້ອງ
ເອີເອີ ຄືວ່າອ່ອນມ່ວນເນາະ.
ເວົ້າດີໆ.
ໄອ້ດອນ ດອນ ນີ້ນີ້ນ້ອຍໆເອີຍ ນີ້.
ເອີ ດຽວຊິເວົ້າມ່ວນໆບັດນີ້ເນາະ.
ບັດບັດຂ້ອຍບັດບໍ່ແມ່ນຊິໄດ້ເວົ້າໃຫ້ມັນ ບໍ່ແມ່ນຊິໄດ້ຫາ
ໄອ້ນ້ອຍ ເອົາດຽວໃຫ້ອ້າຍແດ່ ເອີ ກໍຊິພໍຢູ່ນ້ອຍ
ບໍ່ ມັນກໍ
ເປີດຄລິບເວົ້າກັນພີ່ນ້ອງ.
ຂ້າຕິກິນແລ້ວ.
ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ກັນຊື່
ໄປພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.
ພໍ້ກັນ ອີ ພີ ໜ້າພີ່ນ້ອງ.
ອ້າຍ ຊ່ອງອ້າຍນີ້ເດີ້ ອັນນີ້ຊື່ຊ່ອງດອນບ່າວລາວ ອັນນີ້ຊື່ຊ່ອງ
ອັນນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ອ້າຍນ້ອງກັນ
ອ້າຍນ້ອງກັນແທ້ໆເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ໜ້າບໍ່ຄືກັນເພາະຄົນ
ສອດຂ້າງເຮືອນ ສອດເພິ່ນສອດພີ່ມາຈັກ.
ເຮົາ
ສາມອ້າຍນ້ອງ.
ທີ່ຈະຄ່ອຍໄດ້ບາດນີ້ມາ.
ໄປໄປໄປ ສາມສ່ຽວບັດນີ້ໄປ ເປີດໃຈກັນ ໄປໄປໄປ ເອົາເປີດໃຈກັນເມື່ອກີ້ໄປ.
ໃຊ່ກັນສິ
ເປີດໃຈອ່າ
ສຳວ່າອີສາກກໍເຂົາເອີ້ນຢູ່ໄທນະ.
ອອກທະຫານມາເຮັດ YouTube ທາງແສງກະບໍ່ທັນມີຫຍັງດອກແຕ່ກີ້ ເພິ່ນມາຊອຍສ້າງຊ່ອງໃຫ້ ເອີ
ເກີດອີຫຍັງວ່າໄປອອກລາຍການຫຍັງກໍຢູ່ໄທອະ.
ໂຫນກະແສ.
ໂຫນກະແສ.
ຈັກກັນມາຕັ້ງແຕ່ປີພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາໃໝ່ນະ ມັນເຊວໆຢູ່ນີ້.
ສະບາຍດີເທື່ອເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.